แรงขึ้น
ครับ
เห็นได้ชัดอย่างที่สามเมื่อก่อนยังกลัวกังวลว่า
ครับ
เอ๊ะมันจะมีปัญหาเพราะว่าจะมีแต่เสียงคนพูดรอบข้าง แต่ถ้าเรามั่นใจผมศึกษามาก่อนนะก่อนติด
ครับ ครับ
แล้วเรามั่นใจแล้วว่ามันโอเค ก็เลยลองดูไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
แล้วรถคัน รถรถ รถรถคันนี้ซื้อมาจากฟอร์ดสุพรรณหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่
เอ๊ะเห็นว่าแวะกลับไปหาเซลล์
อ่า ผมได้เอาไปให้เซลล์คนที่ขายเขาลองลองขับดูนะฮะเขาก็ใช้เหมือนผมเนี่ยเขาก็ใช้ฟอร์ดสี่ประตูเหมือนกัน
เซลล์คนที่ขายให้ป่ะครับ อ่าอ่า อ่า อ่าเออแล้วก่อนก่อนก่อนหน้าที่ขับเนี่ยเขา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 มีเตือนเราไหมเซลล์คนเนี้ยว่าเอ้ยไปติดแก๊สแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรมีไหมครับ
เขายังบอก อ๋อเขาเขาไม่ได้เตือนหรอกแต่เขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อใช่ไหม
เขาไม่เชื่อว่ามันจะแรง
อ๋อไม่เชื่อมันจะแรงใช่ไหม
นะฮะ เอ่อผมก็เลยให้เขามาลองขับรถผม
อ่า
ผมก็ปรับให้เป็นน้ำมัน อ่าน้ำมันเป็นอย่างนี้
อ่าอ่า ครับ
แก๊สปุ๊บเขาเหยียบปุ๊บติดหลังเบาะติดหลังเลย
ครับ
<laughs> หลังติดเบาะเลยอ่าใช่เขาถึงบอกโอ๊ยพี่ทำไมมันแรงอย่างนี้เขาก็อยากติดนะ
หลังติดเบาะเลยนะครับ อ่า ครับ ครับ
อ่าครับ
เห็นเห็นว่าใส่แม็กไปเป็นแสนนี่เลยครับ
อ่าเขาใส่แม็กเป็นแสนผมก็เลยสอนเขาว่าเอาเอาตังค์เนี่ย
อ่า
ติดแก๊สก่อน
อ่า
แล้วเอาค่าน้ำมันที่ประหยัดได้เนี่ยไปติดแม็กได้
เออเอาเอาไปไปผ่อนแม็กไปผ่อนแม็กอ่านะครับ
สบายๆ อ่า <laughs> ครับ
ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับสำหรับอ่าประชาชนคนหนึ่งนะครับที่เอ่อได้เล็งเห็นนะครับในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ไม่มีเครดิตอะไรกับสังคมหรอกครับเพราะว่าเราฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับที่พัฒนาระบบมาตอบสนองซึ่งตอบสนองของเรานั้นนะครับยึดที่ผลเลยนะครับไม่ได้ยึดในเรื่องของ image อะไรต่างๆนะครับก็เฮียท่านนี้เขาก็ถือว่าให้เกียรติทาง เอ็น จี วี Development มากๆนะครับในการเชื่อถือแล้วก็ไม่เคยมาลองรถอะไรเลยนะครับแล้วก็นำรถเข้ามาติดโดยที่บอกว่าเชื่อเชื่อฝีมือคนไทยให้เกียรติฝีมือคนไทยนะครับซึ่งระบบนี้นะครับเป็นระบบที่พัฒนาโดยคนไทยนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกนะครับว่าเราเกทับเกทับอิตาลีเลยนะครับยิงตรงกันเลยนะครับว่าเราเกทับอิตาลีมากกว่าสิบ สิบเก้าแล้วนะครับก็ถือได้ว่าเรากล้าพูดด้วยความมั่นใจนะครับว่าเทคโนโลยีของเรานั้นเหนือนะครับเหนือกว่าอิตาลีอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วนะครับการที่จะบอกว่าสินค้าตัวใดที่จะมาเทียบชั้นกับ เอ็น จี วี Development นั้นนะครับก็ก็เราไม่ว่ากันนะครับก็ขอให้ยึดที่ผลก็แล้วกันนะครับของใครว่าดีกว่าก็ขอให้ติดตั้งกับลูกค้าท่านเหล่านั้นด้วยกติกาที่ผลก็แล้วกันนะครับก็เราจะไม่โจมตีกันนะครับเราพูดกันแบบให้เกียรติกันนะครับก็ใครทำดีผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าเราคนพุทธนะครับก็เรายึดถือกันจากคำว่าทำดีแล้วได้ดีนะครับการทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาก็คงเป็นเรื่องยากนะครับท้ายสุดก็จะไปทำร้ายตัวเราเองนั่นแหละครับถึงแม้ว่าเราจะทุ่มทุนไปมากน้อยเพียงใดก็ตามนะครับก็จะกลับไปหาตัวท่านเหล่านั้นนะครับซึ่ง เอ็น จี วี Development นะครับก็โดนโดน ผู้ประพฤติมิชอบนะครับที่มาพยายามที่จะดิสเครดิตทาง เอ็น จี วี Development นะครับเป็นค่ายใหญ่ในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง ของการทำธุรกิจน้ำมันและก็ เอ็น จี วี นะครับ มีการล่อซื้อมีการอะไรต่างๆนะครับทำให้ มา โจมตีในระบบซึ่ง เอ็น จี วี Development ก็ได้ต่อสู้กับ
ฮัลโหลครับ
กันมาหลายปีนะครับจนในที่สุดนะครับในศาลเราก็ชนะในทุกกระบวนท่านะครับ ทั้งชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกานะครับ และก็ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับที่ที่คนเรามีความคิดเช่นนี้นะครับ
โอนไปแล้ว
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าคนเรา ทำดีก็จะได้ดีนะครับ
เดี๋ยวโทรกลับได้ไหมเดี๋ยวโทรกลับได้ไหมแป๊บ นะ
ทำชั่วก็จะต้องได้ชั่วนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวโทรกลับ
สิ่งที่
เดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บ
สิ่งที่ เอ็น จี วี Development ชนะนั้นก็ถือว่า แน่นอนครับมวลชนคนที่ใช้สินค้าของ เอ็น จี วี Development นั้นก็ เราได้บอกศาลนะครับว่าท่านจิ้มได้เลยครับในลูกค้า สามพัน รายที่ผมได้เสนอให้ท่าน ดูนะครับว่า สามพัน รายท่านจะจิ้มคนใดก็ได้นะครับท่านสุ่มมาเลยครับแล้วก็ท่านเอามาสอบดูว่าเทคโนโลยีของผมทำได้ดีเพียงใดนะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากที่เราได้พิสูจน์แล้วนะครับก็ถือว่าโจทย์ที่จ้องจะทำร้ายเราก็ท้ายสุดก็ กรรมตามสนองนะครับก็ถือว่า อันนี้เป็นบทเรียนอันหนึ่งนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและต่อสู้กับมันด้วยเหตุและผลนะครับเพราะว่าการที่จะพัฒนาอะไรที่ล้อเลียนกันนะครับหรือเลียนแบบกันนะครับหรือลอกแบบกันหรือก๊อปปี้อะไรนั่นนะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องของคนตาบอดคำทางนะครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ท่านไม่ใช่เป็นต้นความคิดท่านจะไปเข้าใจระบบอะไรได้ดีนะครับถึงแม้ว่าคุณก๊อปไปได้คุณก็ไปได้อย่างครึ่งๆกลางและก็ อุปสรรคในการที่จะไปแต่งงานกับรถแต่ละคันนั้นนะครับการแก้ปัญหาท่านก็ไม่มีความรู้แล้วท่านจะไปแก้ปัญหาให้เข้ากับรถคันนั้นๆได้อย่างไรนะครับ ปัญหาอุปสรรคมันมีหลากหลายประการท้ายสุดลูกค้าเหล่านั้นที่ท่านทำไปก็จะเป็นหนูลองยาเกือบทุกคันที่ท่านได้ทำไปนะครับ ก็แก้กันทุกวันแก้แล้วไม่ตรงจุดนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับ การที่ คนต้อง ทุ่มเทเงิน ไปดาวน์รถมาหนึ่งคันและต้องผ่อนอีกเป็นล้านๆนะครับในการผ่อนสามปีห้าปีหรือเจ็ดปีนะครับก็ถือได้ว่า มันเป็นการทำบาปกับลูกค้าเหล่านั้นเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนมีตังก็ดีไปนะครับถ้า ลูกค้าบางคนต้องผ่อนมาและก็การหารายได้นั้น แทบจะเบียดเบียดกับค่าใช้จ่ายนะครับก็ถ้ารถพังนั่นหมายความว่าช่องทางการทำหากินนั้นก็ต้องเป็นอุปสรรคทันทีนะครับฉะนั้นแล้วผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับทุกคนคงต้องกลัวนะครับกลัวในการที่จะนำรถที่ท่าน ทุ่ม แรงเงินแรงกายที่จะไปเกี่ยวรถคันนั้นมานะครับและต้องมารับกรรมกับการที่นำรถไป ติดตั้งแล้วผลออกมาแล้ว ไม่ได้ดังใจรถก็มีปัญหาประกันก็หมดจากศูนย์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่อง ที่ทำร้าย จิตใจ และก็ทำร้ายเศรษฐกิจเศรษฐกิจในครัวเรือนเขา ถือว่ารุนแรงพอสมควรนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกับลูกค้า